สวัสดีค่ะวันนี้น้องฟินนะคะได้ของเล่นใหม่มาค่ะ นี่ ทรายนิ่ม วันนี้กาแฟน้องกาแฟดีใจมากเลยค่ะได้มา2กระปุกนี่เรามาแกะกันเลยค่ะ
แกะออกมาแล้วนะครับ
นี่ค่ะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่ต่อไปนะคะกระปุกที่2ปราสาทนี่
กำแพง
กำแพงสองด้าน
เป็นกำแพงนะคะเรามีอะไรอีกลูก
ปราสาทอีกแบบนึง แล้วก็ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ นี่ บันได ต่อไปนะคะก็เป็น
ตัวต่อปราสาท ใช่ไหมใช่เรามีอะไรอีกลูก
จ้ะ ใช่จ้ะ
พ่อเห็นด้านล่าง
เนี่ย กำแพงจ้ะ กำแพงอีกแบบนึง เรามาเล่นกันเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้ย นี่
โอ้โห ชอบไหมลูก
ชอบจ้ะ
เขาต้องเล่นยังไงคะให้มันเข้ากันก่อนใช่ไหมคะ
จ้ะ
ใช่ป่ะลูก
จ้ะจ้ะ
เอาเทลงเลยอุ้
อุ
้
ย
ยอุ้ย
สุดยอด
ไหนเขาทำภาษาเขาทำไงลูกอยาก ไหนเขาทำภาษาเขาทำไงลูกอยากเห็น
เอาแบบอันนี้ก่อน
จ้า
นี่ต้องทำอย่างนี้พอ
หรอต้องเล่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
กดด้วยมือให้แน่นๆเลยลูก นั่นแหละ เอาล่ะเราใส่ไปในบล็อกเสร็จแล้วเราทำไงต่อคะน้องฟิล แล้วก็
ลงแบบนี้เลย
เหรอคะโอ้เสร็จแล้วแค่นี้เองเหรอคะง่ายๆ
จ้ะ
แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ
ตรงที่ทำแบบนี้จ้ะ
กำแพงเหรอคะลูกจ้าอาทำเลยกำแพง
จ้ะ
ใส่เข้าไปเลยใช่ไหมลูก
ใช่จ้ะ
ใส่เข้าไปเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
เราทำไงอีกครับพอใส่ดินทรายเข้าไปแล้วทรายนิ่มเข้าไปแล้ว เราก็
กด
ยกขึ้นใช่ไหมคะ โอ้เป็นกำแพงเลยใช่ไหมคะ
นี่
อันนี้คือกำแพงที่ทำเสร็จแล้วใช่ไหมน้องฟิล
ใช่จ้ะ
น้องฟิลทำใหญ่เลยนะครับ
สนุกมาก
สนุกมาก
ตอนนี้นะคะทำมาเสร็จแล้วนี่
ในลูกเอาละครับนี่นะครับนี่คือกำแพงเมืองที่อันนี้คือปราสาทใช่ไหมลูกทรายนิ่มใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แล้วใครไปเล่นอยู่ในกองทรายอ่ะเอ้ย
นางฟ้า
นางฟ้าลูก
จ้ะ
โอ้โหยืนกันเป็นกลุ่มเลยเหรอลูก
จ้ะ
เพราะว่าขาดทิงเกอร์เบลอีกคนหนึ่งนะ ใช่ไหมลูก
จ้ะ
ทิงเกอร์เบลใครทำพัง หนู เอาละครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนคะตรงนี้เหรอค้ะ
ตรงนี้ ตรงนี ตรงนี้เลย
เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดตรงนี้เลย
ย อย่าลืมก่อนเหรอคะตรง